บางเรื่องราว บางสถานการณ์ ต่างมีจุดประสงค์ของการเกิดขึ้นทั้งนั้น ดีหรือร้ายก็มีเหตุและผลของการเกิด ต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องพบเจอเช่นนี้ แต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะทำให้รู้สึกแย่ เศร้า เสียใจ ทุกข์ทรมาน มากมายสักแค่ไหนก็ตาม ในเมื่อต้องพบเจอ ในเมื่อหลีกหนีไม่พ้น ในเมื่อถึงวาระและเวลา เจ็บปวดได้ ทุกข์ใจได้ ร้องไห้ได้ แต่ต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ มองให้เห็น เข้าใจให้เป็น หาให้เจอว่าชีวิตจะเติบโตขึ้นยังไง จากเรื่องราวที่ต้องประสบพบเจอนั้น เจ็บปวด แต่ต้องเติบโต เสียใจ แต่ต้องเข้าใจมากขึ้น ทุกเรื่องราวเป็นครูที่ดีให้เราเสมอ เรียนรู้ให้เข้าใจ รู้จักแล้วก้าวผ่านมันไปนะ